คือจะ โอ้ยช็อตนานมากลูก้าช็อตนานมาก
อะไรพี่
เขาจะพุ่งมาพี่จะบ่งบงเขาพี่จะบ่งบงเขาบ่งบงอยู่ โดดลงมาพี่มีบ่งบงพี่มีบ่งบง
มาหนู
วู้ฮู้บ่งบง
กันไม่เลยไม่ให้ออกพี่
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกกูกันด้วยกูก็ออกไม่ได้ด้วยเหมือนกันกูก็อยากออกอะแต่กูออกไม่ได้
พี่เนาะ
ไปแล้วหนูส่งนกไปแล้ว
ส่งนกตัวใหญ่มากนกตัวใหญ่มากนกตัวใหญ่มากๆเออ
นกไปแล้วพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้า
บ่งบงเอาบ่งบงไปนกสองตัวมีนกสองตัวตรงนี้เออนกตัวที่สองทำงานอยู่นกตัวที่สองทำงานอยู่ นกตัวที่สองทำงานเออ
พี่สอง
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
ที่อะไรนะพี่รัน
หลานโรงพยาบาลหลานโรงพยาบาล
ตีปั่นไงน้องก็อยากได้ตีปั่น
โอ้โหตีปั่นถามจริง เอามาเล่นเองเลยมาเป็นราชาเองปะ
เฮ้ย พี่รันลู พี่ต้องลูก้าแล้วเปล่าลูก้าคนดึงไม่คดิก
เฮ้ย อะไรอะตัวปั่นอะไรอะตัวดีดิ
อะไรเปลี่ยนกดเปลี่ยนเนี่ยเหรอ
ก็ต้องตัวดีดิวะโอ้ อะไรอะ
ตัวไหนมันปั่นเร็วอีกวะ
เมคานิกกับลูก้าปะ
ต้องลูก้าเราไหม
เฮ้ยลูก้าก็ทำลายพี่รันนะดิ
เออ
อ่ะหยิบไปเลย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  เอาตัวนี้มาเพื่อรับมือกับลูก้า
เออ
ยังตัว
ไม่เคยเล่นลูก้าซับอะที่แน่ๆทีมเรารวยแน่ๆอะ
จริงจริงจริง ไม่ต้องบอกตำแหน่งด้วยคือหนูรู้ตำแหน่งแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยทนายถ้าได้บัฟอะกดแผนที่เพื่อนเห็นทั้งแมปเลยนะ
อุ้ย
จริงป่ะ
<coughs> ใช่มันบัฟมา ส่วนตาบอดอะเวลาเคาะไม้เท้าปั่นไว 20% ละ เฮ้ยปั่นไวขึ้นแบบฮะก็ปั่นเอาแต้มไง
เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไร
5 minutes later.
น้องอยู่ค่ะแม่
อ่ากำแพงสูงค่ะ ราชาอยู่บนโรงพยาบาลค่ะ
โอเค เขาเข้าโรงพยาบาลเกรซอะ
เขาไปทำอะไรอยู่โรงพยาบาล
ไปบ้านเล็กไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
ไปพระแม่ดีกว่า
เรายังรับไม่ได้เนาะรับไม่ได้
ยังอยู่โรงพยาบาลพี่เขารอลงมาจากโรงพยาบาล
บอกกับตัวเอง เฮ้ยราชาอยู่หน้านี่ราชาอยู่นี่ เฮ้ยเขาเจอพี่ เขาเจอพี่เขาเจอพี่ อยากกดรับนะแต่ว่าฮันเตอร์อยู่ตรงนี้ฮันเตอร์กดรับแล้วฮันเตอร์กดรับแล้ว เดี๋ยวพี่ไปรับอีกที่หนึ่งให้
กดให้หนูกดให้ วิ่งเลยพี่วิ่งเลย
โอเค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 
เดี๋ยวนะพี่ลาฮันเตอร์มาตรงนี้เหรอ
เขามาหาเล่น เขามาหาเล่น
ได้เลยมา circuit อยู่ตรงเนี้ยเอามา
เอ
มาดิ
อ
มา
เออจังอะ จังอะ จังอะ วนมาวนมาวนมา
ไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหเปียกเปียกมากแม่เปียกเปียกเปียก
ฮะ เดี๋ยวนะน้ำเขาไม่ขึ้นอ่ะแล้วน้องไม่เห็นน้ำอ่ะว่าน้องโดนหรือเปล่า
น้ำมันซ้อนกับไอ้นี่อยู่ คือจะ โอ้ยช็อตนานมากลูก้าช็อตนานมาก เฮ้ย อ๋อมันเป็นออร่าแบบนี้ใหม่นี่หว่า ออร่าใหม่ ลูก้าช็อตนานขึ้นเยอะเลยอ่ะดีว่ะ
อะไรอ่ะ เธอวนไปไหนเนี่ยเกรซ
ราชาอ่ะเอาตังไปเอาตังไปเต้า
คุณนะ คุณนะฉันต้องการพอดี
อ่ะฮะหล่อจัง อือหือหล่อจริง
รอจุงเลย
จังอะ ช็อตเหมือนแพทบ้งสามเลย <laughs> ปด่าดี
อ๋อเขาจะเล่นตรงนี้แน่ๆเลย
โอ้ยชิต
เขากดน้ำอ่ะเขากดบ่งบงน้ำอ่ะ
อืมนกไวนะเนี่ยเรา
โอ้ชิต
พี่มาแล้ว พี่มาไวมาก
ไปโรงพยาบาลแล้วไปอยู่แล้ว
โอ้โห รอด้วย
มาแล้วพี่
เขาจะพุ่งมาพี่จะบ่งบงเขาพี่จะบ่งบงเขาบ่งบงอยู่
บ่งบงเลยพี่
เขาหายบ่งบงแล้วเขาหายบ่งบงแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว เขาแจกน้ำให้พี่
แจกน้ำไม่หยุดเลยคนนี้ขอ10 บาท
เฮ้ยตรงนี้มีไอ้ holy key ตรงนี้มี holy key แงวใช้แม่งเลยแล้วกันอุ้ยแงวราชาก็อยู่ชั้นบนราชาก็อยู่ชั้นบนแงวแล้วกูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยไร้สาระชิบหายเลย <laughs>
สวัสดีพี่
บ่งบง บ่งบงบาบูบาบีเออเขาตีพี่สวยเล่นไปก่อนเลย
บง เลโก้
Let go
Let it go ไม่ให้ข้ามหรอกนะโอ้บิ๊กเลย
เอ้ยบิงบิงคือ บิงคือ
อมมุก
อิงมาแล้วอิงมาแล้วอิง2
อมมุก
3อิง2 3เอออิง2 3ลงไปแล้ว
ไม่เข้าใจเลยมันไม่เห็น
ลงล้มไปนอนกองกับพื้นกันก่อน
น้ำ มันไม่เห็นน้ำฉันไม่เข้าใจ
ลงไปกองแล้ว อ๋อตาบอดมองไม่เห็นใช่ไหม
เลยน่ะ
สวัสดีเอมี่ค่ะ นี่ค่ะ
มันไม่แจ้งเตือนน้ำฉันไม่เข้าใจเลย ฉันต้องมานั่งดูข้างบนเหรอเนี่ยพี่เล่นอัปเดต
เดี๋ยวพี่ไปกดรับให้อ้าว
ไม่เดินนะชกไปล่ะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่นี้ให้เอ้ย เดี๋ยวพี่บล็อกให้เดี๋ยวพี่บล็อกให้ เขาอ้อมไปทางอื่นเขาอ้อมไปทางอื่น
พอเขาไปโรงพยาบาลเลยแต่จริง
เดี๋ยวพี่รับให้กดคิวแล้วหนึ่ง คิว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 เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ไปรับบ่งบงพี่แป๊บนึง
ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้า
น้องบ่งบงขอรับหน่อยบ่งบง
ไม่ต้องเข้าบอกเลยไม่ต้องเข้า
ว่าทำไมบ่งบงพี่ชาร์จนานจังเลยวะ
ไม่เข้าเหมือนกัน
พี่เดินไม่ต้อง
ไม่เข้าเหมือนกัน
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้บ่งบงแล้ว
ตบมืออะไร ตบมืออะไร
หมออยู่ข้างบนพี่
หมอยข้างบนกำลังฮิวอยู่
ครับ ใช่ใช่ใช่หนูเห็นอยู่
เขาเดินขึ้นบันไดข้างหน้าเลน โดดลงมาพี่มีบ่งบงพี่มีบ่งบง
มาหนูซีเค
วู้ฮู้บ่งบง
กันไม่เลยไม่ให้ออกอีก
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกกูกันด้วยกูก็ออกไม่ได้ด้วยเหมือนกันกูก็อยากออกอะแต่กูออกไม่ได้ <laughs> ทนายบังมิดเลย
ไม่มีซื้อแล้วอะไม่มีของแล้วโอ้
นี่พี่ฮอริคีป้าบนี่พี่เล่น
เห็นอยู่ เห็นอยู่
Holy Key Holy Key ตรงนี้มีรูอยู่
แล้วโฮลี่ คีใช่ไหมโฮลี่คีโฮลี่
พี่มีดอบลินตรงศพพี่มีดอบลินศพพี่มีดอบลิน
ไหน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 
เออเอาไป
เออ เอาไป
เอาไป
อืมกินซะเลยอืม
เอ้ามีตาบอดโดนน้ำกระชอกอีกแล้ว
เห็นน้ำอีกแล้ว โมโหโดนน้ำหลายรอบแล้วโมโหมาก
โมโหแล้วนะ มาเดี๋ยวพี่ฮิวพี่ฮิว พี่ฮิวมากๆพี่ฮิวมากๆวิ่งมาทางนี้เร็ว ได้ไหม
อี
เอออ้าว <laughs> หน้านี้
เจอเพื่อนเริ่มสงครามคนหนึ่ง
เจอ
แล้วอิงลุกได้พอดี
ออกน้ำแล้วหนึ่ง เจอคนออกน้ำแล้วหนึ่ง อุ๊ยโดนเฉย โอ้โดนออกน้ำแล้วหนึ่ง อิงขอนกหน่อยอิงพี่อยากได้นกจังเลยอ่ะอิง
นกอะไรแล้วอิงมัน
อิงพี่
ได้
ตาบอด
อยากได้
ได้นกใช่ไหมน้องส่งนกให้น้องส่งนกไปแล้วน้องส่งนกไปแล้วน้อง
นก อยากได้นก
ส่งนกตัวใหญ่มากนกตัวใหญ่มากนกตัวใหญ่มากๆเออ
ส่งนกไปแล้ว น้องส่งนกไปแล้วพี่
เออเอ้ยเอ้ยเออ
บ่งบองเอาบ่งบองไปนกสองตัวมีนกสองตัวตรงนี้เออนกตัวที่สองทำงานอยู่นกตัวที่สองทำงานอยู่ นกตัวที่สองทำงานเออ
ตัวที่สองมัน
มันดักข้างในมันดักข้างในมันกำลังพุ่งออกไป ใช้นกคุ้มมากทนายคนนี้หนานี้ คุ้มเกินไปปะเนี่ย เอาไงดีครับ คุณกิวด้าครับยังไงดีครับ
พี่ ปวดหัว
กิวด้าเราทำอะไรต่อไปดีเนี่ยเราจะโดนจับกินหรือเปล่าเนี่ยไอ้ทนายคนนั้นมันหลอกเรามาฆ่ากิวด้า
ดีนะ
เป็นทนายแท้
ไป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 นกตัวที่สองนกมานกอะบิงอ้าว
แจกไปกลับบ้าน
อ้าวมันตีพี่ด้วย <laughs> โหทนายใช้นกคุ้มมากอะใช้ทุกตัวเลยอะมีเท่าไหร่ใช้หมดเลยอะ
แหมก็มีนกตั้งสองตัวก็ใช้ให้คุ้มสิ